อืมมึงบรรยากาศป่าทำไมฮะที่ไปหาทำไม ทีมงาน เล็กน้อย รถนาไปกันเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเขาจะมาลงมาไล่มอง เอาปลาไปก้อยเที่ยง น้ำอยู่ท้องนา นี่กอดทำไม คือดิมนหาได้ มีปะ มีได้เห็นหน่อไม้ยัง ใส่บุญหน่อไม้ ผู้เพิ่น ทีมงานเขาหาเปลี่ยนเข้าไปก่อน ปลา บรรยากาศปลาอยู่ค่ะ ไฟใหม่มันบอกอ่างเปล่านี่ เขาเจ้าจุดวางเปล่า ใช่ล่ะ ว้าย ใส่ผู้ใดหมุน
หน้าหน้าไปดูหน้าบ้านไฟใหม่บ่
นี่ไงเจอแล้ว
ไหนล่ะทีมงานหาหน่อไม้ไหนไหนหน่อไม้ได้ยัง เนี่ยได้อันหนึ่งแล้วเหรอ โอ้ยหมุนน้ำไปเลยเว้ย
ไม่ต้องมนเข้ามา
เห็นปะ
บ่บ่
นี่ปะเปล่า
มันไฟใหม่มันจะเกิดแหนงได้
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่เด้ สามสี่กอสมุน
อืม
โอ้ได้แล้วหนึ่งหน่อ
น้ำมันอย่างก็ยังสร้างรากมันก็เป็นเป็นแหนงกันบ่
แหนงมันเนาะ
พี่บิว
ก็จะเกิด
พี่บิว
นี่น้อยมันหมุนจริง เขาอ้อมทางไหนบัดนี้วะ
คำผายตรงไหน
หน้าทั้งสะพาน ทั้งสะพานบ่ ต้นมันถือนะ
เอ้า
ต้นถือนะเพราะของมันสมุน มาได้แล้ว
ใช่ เออ
เออ
ออกมาออกมาเดี๋ยวเบิ่ง นี่วิธีหาทำไมมันเนาะ อันนี้มันออกมาหมูเลยบ้าดิว่ามันหนูติดกับหมูติดกับมัน ไป ไปต่อ
ต้องหมอเขาสิค่ะ ข้ามนี่บ่
ไปได้เหรอ
พอยังไม่ได้ถึงเบิ่งวะ เอาไปเดี๋ยว
เออป้าเหมือนได้อันเดียว
ป้า
เอาคันอันอันนี้มันมันขาดบ่นี่
เออขับไปเลยขับแล้วรู้
ทานได้ครับอ่ะ
เอ้าเขาจะไปยังไงวะ
ตั้งแต่สมัยตะกี้มันก็มีขั้นขามอยู่มันนี่
ไปแล้วเหรอ ไปอีก ว่าคือปืนดิ
ตอนนี้มันขาดไปแล้ว ถ้าสมมติท่านเกิดนี่เนี่ยลุงมาเฮ็ดอันนี้เดี๋ยวเราจะข้ามน้ำ หาทำไมเราตกน้ำเนี่ยมันบ่เปียกบ่
นี่ละนี่สวยเนาะ
หาย ตกแล้ว
ตกแล้วบ่โอ้ตายตายลุงนี่ตกกันมั้ง
เจ้าต้องถอดเกิบ ไอ้ปามันเลิกขั้นไหนลูก ไงย่างลุยเอาดีกว่า อีละใจขวา
โอ้ยบ่เป็นท่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง มันสิตกน้ำจะได้กลับคืนเมื่อก่อน
ต้นต้นไหนจะลงด้วยมันหลุด โอ้ยหนาว ไม่มือพร้อม
โอ้ยข้ามฟังมันแมนอยู่บ่หึ
โดดขามนี้เลย
เฮ้ยไป
ขึ้นง่ายง่ายทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่า บางคนนับหลายๆกันสิทางเลย
โอ้ยไปถอดเกือบซะไป
บ่ถอดเกิบกับก็บ่ต้องมาแหละ แล้วก็อยู่ฟังนั่นแหละ ห้ามตกหัวนะคะ โอเค ไปหับน้องก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวให้ปีนก่อน เจ้าบ่ต้องมาก็ได้เจ้าหาช่องคุณค่ะ
บ่ ไปหาอะไรบ่
บ่แล้วเจ้าก็มาเลยไหมคะ
บ่ไปอะไรกันล่ะกูโดดข้ามอยู่ย้วยเลย
เจ้าสิไปไส โดดย้อยไสพอมันไม่มองโดดนะ
ได้บ่บาตัน
บ่ได้บ่ได้
ได้เรื่องที่บ่ได้
ว่าบ่แม่นดอกพายุของเขาจังซี่นั่น
เฮ้ย
กระโหลกตกน้ำ ตูมทุกอย่างใส่บ่ได้ เอาขึ้นได้บ่บ่คัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นได้ลงบ่ได้ ท้องขึ้นมา
อ่ะ อ่ะ
โอ้โดดไปเด้อ
ได้
ไป
จัวน้องเด้ออย่าให้น้อง
ถือกล้องไว้ถ่ายเด้ถือกล้องถ่ายลุงลุงเสียนเฮ็ดกายกรรม
มันบ่แม่นดอกพญายุทธ
ความเสียวสองพันยี่สิบ
เอา
<laughs> เดี๋ยวกูจะได้เห็นคนคุณกลับเมื่อเจ็บหัวเขา
ให้ป้ากันไป
กลับบ้านมีแผลหนึ่งแผล
อืม
เอาหำ
เห็นไหม
สันก็มีสองแผล
เราจะข้าม
สันก็มีสองแผลฉันก็มีสองแผลฉันก็มีสองแผล
เราจะข้ามแบบ
เออซุปเปอร์แมนน่ะล่ะกูเห็นซุปเปอร์แมนเจ็บขา
ยังไงวะ
นั่นนะ บอกแล้วบ่เชื่อ
ซูเปอร์แมน
มันก็เจ็บหัวเข่า
เดี๋ยว ไปไป
สิกลับจังได้บัดคะนี่
ขึ้นไป เจ็บหัวเข่าอย่าจมเด้อ กระโดดได้จังไดวะ
เซียนเลยค่ะ
ไป
เอามือขึ้นได้ยังไง
เห็นได้ อ้าวตะกี้มันมีหมองขามโอ้มันนี่เป็นแบบนี้บอก
มันขาดไปเลย
ป๊าดอย่าง
เอาลาย
แม่งเกือบจะกินตบแล้ว
น้ำลายเอ
สักละบัน
้ย
บิวไปข้ามข้างในบิว
เอามา
ว่ามา ฮะ
ไปทางนี้ได้เหรอ
ออกออกนะดอนข้างหน้าข้างคุณบ่
พี่ไปทางผีมันทั้งหลายนั่นไหมเขาเคยมาอยู่
ว้าว หอยหน่อยสิจ้า
ต้นแล้วขาสิไหวบต้น
อืม
ขาไหวเลย
โอ้ย คอยบอกว่าคอยอยู่ยงกงเขาพัน
เข้าเราว่ามันคิดอ้อมไปค่ะ กลับมาจะมาอ้อมกันแล้วกัน
อ้อมใส่
เขาเมื่อยใบยัง นี่คือใบ
ว่ามันแมนมันเนาะเอาหลานมาพาปลากันเนาะ
มันก็
ว้ายตัวขยะกับบ่ใส่
มันก็สิแม่นตัวไปแล้ว
ตกตีน สมองบ่มี
เอา
ไม่แหก อันนี้อยากจับเด้อ
โทษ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 
ไป ได้โดดเป็น
ลงไป
เยอะลงไป
เอาอีไรอย่าเฝ้าโดดเดี๋ยวให้น้องโดดเดี๋ยวให้น้องโดด บาลาหันลงไปก่อน น้ำบันนี้อุ้มมาเนาะ
จะได้กินนี่บ่น้ำมัน
ป้าเมื่อยถาอุ้มลุงหยุดเด้อ
ตกไปตกมันโลด เขาแล้ว ไม่ต้องโดดนะแต่หยุดหัวเข่าไปอยู่เลย
ก็เขายืนกระดาษเนี่ย
มันหกบ่สู
ฮอกเลยนะไม่ฟังนี่
พวกมันโป่งใครอยู่ ฮะ มันแมนบ่
มันจะได้กินนี่บ่เนี่ยนี่
มันแมนบ่เป่ามาทางนี้ น้ำแปนนะบอก
ไปตรงหูเดียวกันเนี่ยนี่
เอากระน้ำหูเดียวกันก็มันโป่ลูก
ผู้มาก่อนกับมาหูนี่ผู้มาที่หลังกับมาหูนี่น้ำไม่จะสิเกิดทันวะ
ตาได้ตาใต้ตาเอา
แม่
นี่มาไง
ใหญ่เลยป่ะเปา เออก็
อีหลามาทางพี่ลูก
อันนี้อันนี้
อยู่ต้น
พาเขาอยู่ต้น
เอาซักซักเอา เอ๊ะ
เส
หนูกินมันออก
โอ้มันยาวต้นน่ะ
หักเอาเลย เอาผ้าบ่
หักแล้ว ได้หมด
เอออีหลา
พนักงานหมด ใส่อักเปาออกมาแล้ว
แม่คนมันนุ่งเสือขายาว เฮ้ยไปป้อนมา
ไม่คิดว่าคือหลังคือขนาว
ไปละไอ้บอสที่ไหน
เอ๊ะเหนียงน้ำใหม่ได้ไหม
นั่นทำไมก็สิกอตา
มาพี่ อยู่ลงแต่ก่อนนะได้บ่หรือดีลองเบิ่งนะ
ลุงก็จะไปหา
ไม่รู้ดิ ไปเขาดิแหละปะ ไปยางยาง
ไปไปให้อยู่ก่อนแล้ว
เดินไปเดินดูเขาหากัน เราไม่ต้องเข้าเข้ากับเขาเราอยู่ข้างนอก
อุ้ยเย็นตีน
เอาเอาเหมือนเซิร์ชเหรอ
คันบ่เป็น
เย็น มันเย็นตีน
ขาเปียกเลย ติดคุกมือยังได้ออก
พูดอ่ะไอ้ปัตตันได้ไหมอีกแล้วน้อง
แกงเขาป่า
ไปลุย เดี๋ยวเขาถ่ายเขากัน เงาะบ่ถือเอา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 ไหมอาหารป้าไหม
ไปอ่ะ
ไปเดินเดินได้ปะ
ไปได้อีก
คันปะ
ไปขั้นดอก
ก็ต้องไปได้ตัวมาแล้วมาแล้วมูก็ต้องไปแล้วมูได้ตัว
ไปได้ที่เก่า
อืม
อยากไปทางตัวสิ
เอา
ที่ทางเกือบคือเก่า
หันหน้ามายกมือสองนิ้วสู้ๆ
ทางนี้
นี่ ทีมงานเราสู้ๆ
จะขายไว้แล้วนี่
เออเข้าไปอีก เดินเข้าไป ไล่ปะ เอารอเขาอยู่นี่เราไม่ต้องเข้าไป
เขาวงกต
อืมเดี๋ยวเขาจะหลงทางออกมา
จะตีน
คนบ่ค่อยเข้าได้นี่ป่านี่มันมีทางคนอยู่ดิ
ตีน
มีหนอนไหมนะ
มันไม่มีให้คนเข้า
ทำไมไม่เห็นเลย
ช่างกล้องเข้าไปไม่ได้มีคนถ่าย เอายกสู้สู้
ออกมาอยู่หันละ
เออทีมงานหน่อไม้สู้สู้
มันไฟบ่ใหม่เด้ทางนี้ บ่มีนอบ่บ่ ก่อนในบ่ดูบอลมีนอบ่
ว่ามันใส่ทางฝนตก
อืม ไป
แฟนวันเกิด
ใส่เปล่า
เฮ้ย อันนี้หน่อย
เดี๋ยวไหนกินไหนก็เสียเอาไปเลย
บอกเลย
บอกก็ได้
หาตอนนั้นมันจะได้กินอะไร
จับปะ
ทาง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 นั้นไปหาไปหาตำรวจไปทางนั้น
ยัง
ปะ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 
เอ๊ะไปหาทางนี้ปะสะ
ทางนี้มันยางหมุนง่ายดิ
เออบ้าไปหาทางนี้
บิวทางนั้นมันสุดเราบ่ลูก มันแฟนบ่
ไปย่างไปหุ่นย่างไปหุ่นแล้วกัน
น้องว่าไปบางนี่แก
กดนี่ละมันหลายกระเจ้า
ตอดเอาบางนี่
มีบ่หาม
น้องว่าสิไปบางนี่แก
บ่หาม น่าไป
อันอันว่ากันอันอันท่านทำไหนดูถ่ายเอาหน่อไม้นี่ โอ้ได้หลายเติบแล้วไหมโอ้ นี่ก็ได้แจกเที่ยงแล้ว
อืม ฝีมือล้วนๆ โอ้บอแมน
โอ้
แต่หมวกรุดหมวกรุด
ทีมงานเมื่อยแล้วกลับมาแล้ว กลับหาหน่อไม้ไม่ไหวแล้ว
โอ้ my god น้ำเสียบ
มาแล้วเดิน เดี๋ยวค่อยเล่นน้ำ ไป
ได้อยู่
ไปครับเถียงนา
เอาลง YouTube ก่อนนะ
เดี๋ยวจะไปลง YouTube ให้ไปเบิ่งใน YouTube ไป
เบิ้ลไหม
วันนี้ได้บอกลุงแบบอันมิมไหม เจ้ามิมได้ลุง มิม นั่น อยู่ฝากคุณ
เห็นก็มีเรืออยู่หม่องนี้ยองเรือนี่
เอาไว้พาไปไหนอัน
ฮะ ทีนี้เดี๋ยวพร้อมที่ลงพากันลงไป
ไม่เป็นไรมองไป
ไปสั่นไปลงมาให้ไป
คัน
ฮะ
โอ้เมกาดูทาดูบอก
พี่อาวีว่า